สวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับมนตรีลูกชาวนา Channel นะ
อืม
วันนี้เราจะมาคว้านไส้ฟักทองออกนะครับ
เออจะควานไส้คนออกมั่ง
เดี๋ยวเราหามีดก่อนนะฮะสักครู่นะครับ เอามีดเล่มนั้นไปไหน ต้องเจาะไส้ก่อน ต้องเปิดหมวกก่อน
ปวดหัว น่าอร่อยเด้อ มะม่วงเกลือน
เราจะมานึ่งฟักทองทั้งลูกนะ
มึงจะต้ม
นึ่งด้วย
<laughs> นึ่งสุกเอาไปต้มกูมาต้มอยู่กูยังไม่สุก <laughs> ทำไม่เป็น
โอ้โหเนี่ย
ดูในคลิปมันบอกอยู่วิธีทำให้มันสุกให้มันนั่นอ่ะแต่กูลืมไปละต้องไปหาเปิดดูใหม่
แล้วเราก็จะมาเจาะให้กว้างอีกสักนิดนึงนะครับผม จะลองกินดิบไหมฟักทอง
อืม
ตา
ไม่ได้แตกนะ
ใหญ่ขนาดนี้เนาะ
โอ้ยใหญ่เกิน
ใหญ่ๆตัว มันจะควานเม็ดยังไงอ่ะดูแค่เนี้ย
นิ้วลวงไง
โอ้
ช้อน มันก็เก็บชิ้นส่วนไว้นะไว้ปิดฝา
ไม่ทัน
มันจะทิ้งหมด
ทิ้งอย่างเดียวกลัว
ทิ้งเหี้ยเนื้อมันทองนั่น ทิ้งนั่นแล้วมันก็แบกเม็ดนั่นก็ จะไปกิน
เราจะมา แคละนะ เปิดช่องให้ใหญ่อีกสักหน่อยเอาเม็ดออกนะครับผม
หาที่ดีกว่า นอก โอ้ย แนวชแนลพี่ โอ้ย ลองทองว่าง
อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ทาง Facebook ด้วยนะครับผม มือใหม่หัดทำนะฮะ
โอ้ยเผ็ดเกินกินไปได้พุ่นเลยปวดท้องเลยกู โอ้ย กินอะไรเราโอ้ยอะไรโอ้ยท้องไส้แม่งเลย เผ็ดเกิน
แล้วก็ตีไข่
แล้วกะทิไม่ต้องใส่จนหมดขวดก็เอาแค่ครึ่งเดียวก่อนน้ำตาลก็ใส่ละลายก่อน ใส่หมดขวดมันไม่ต้องไม่หมด ใส่ตีให้มันแตก
ผมก็จะเอามาช้อนแคระเม็ดออกนะ เนี่ยแคระเม็ดฟักทองออกนะครับผม
โอ้ย เออ ไอ้ผู้กองโจ้เหรอ สั่งประหารก็ไม่ได้ประหารหรอกแค่ตั้งตลอดชีวิตได้ลดหย่อนผ่อนโทษอีก
ไม่ได้เลย
ฮะ
ตลอดชีวิตไม่ได้
ทำไมไม่ได้ก็มันบอกแล้วตลอดชีวิตยังบอกทั้งวันแล้ว
แต่มันลดโทษไม่ลดแล้ว นะเราไม่อย่าไปยุ่งกับเขาเลย เราก็พยายามแคะเม็ดออกให้หมดนะครับ
หน้าตาเป็น
เราต้องนึ่งใช้เวลานานนะครับวันนี้
เป็นชั่วโมงไหมดูคอยดูดีน้ำแห้งเลย
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม
8 โมงกว่าแล้วแค่
วันนี้ผมก็จะมาแคะเม็ดออกนะครับ
เดี๋ยวยังไม่รีดผ้าสักตัวเลย เวียนตกลง
ทรายเป็นพันนะ ไม่ได้ลูกพันสูง
ฮะ
นิดหน่อย ช่องนิดเดียว ช่องลูกก็เต็มแล้วเนี่ย น่าจะมันดีนะฟักทอง พยายามแคะให้เอี่ยมนะครับ
อย่างเงี้ยมันปลดออกจากเป็นไอ้นี้ยังไงตำรวจ
เรียบร้อย
เออ นั่นแหละผลกรรมที่มันทำก็ไอ้ที่มันโดนปลดหน้าที่การงานนี่ก็สุดยอดแล้วมันไม่มีชีวิตจะอยู่แล้วติดคุกอีกมันยิ่งเยอะไปใหญ่ เขาไม่เอาไว้อยู่แล้วอย่างเงี้ย ไงก็ต้องปลดออกจากตำแหน่งก่อน เอาไปไว้ในคุกนู่น ไปในคุกก็ไปเจอไอ้พวกนั้น
หนักกระเก๋าอีก
โดนไอ้พวกนั้นยำอีก
มาตอนนี้เราก็มาเสร็จแล้วนะครับ
อ๋อมันหนักอีก ไอ้ตำรวจจะตีคุย
ทีนี้เราก็จะมาตีไข่ กะทิน้ำตาล
โอ้ย อยากกินอีกแต่ผลทองเราอ่ะ กินไปสองชิ้นเอง
โอ้ย แวบๆนะครับ มีผ่านแวบๆนะฮะ
ไข่สักสองลูกก่อน ตีสักครึ่งก่อน ตีไข่กะทิก็น้ำตาลให้มันนั่นกัน
ไข่เลยนะครับ ถ้วยเลยนะครับ เราก็จะตีนะครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับ
ตีในขวด มันก็จะออกเรื่อยเลยเนาะ ใส่สองตัวยังไม่พ้นนะเนี่ย รอจะถุงหนึ่งแล้วมั้ง ไข่กี่ลูกละสองเนี่ย
สอง
ลองให้สองก่อนนะ ตักไอ้กะทิแค่ครึ่งเดียวก่อน น้ำตาลใส่เลย ใส่หมดแล้วมันจะไม่มดขึ้น
เราก็จะมาตีนะ
ลองไข่สักครึ่งก่อน เดี๋ยวน้ำตาลใส่แล้วมันก็น้ำ
กะทินะครับ
เจิงนอง
เห็นซื้อนั่นมาไปไว้อยู่ตรงไหนวะ
อยู่ในตู้แหละ ก็ไอ้ที่นั่นที่อยู่ในตะกร้าความถ้วยชามมันก็มีนะ ตะกร้ออะ ตีไข่อะ กูออกมาใช้อันนึงมันก็อยู่ในตะกร้านั่นนะ ข้างนอกกันน่ะ เนี่ย ตรงข้างแก๊สนะ ว่ากูใส่ไว้ในนั้นนะ มีแล้วล่ะ ไม่มีก็อยู่ในตู้น่ะ แผงมันน่ะ หนูรับแล้ว ท่านอยู่ออกมาใช้มาแล้วก็เก็บเอาไว้นั่น โอ้ย
ครับ ให้มันตีนะครับ อีกสักหน่อยก็ยังดี
ใส่ไปใส่มาพอดีหมดขวดพอดี
หมดขวดพอดีนะครับ
ถ้าใส่ไม่หมดก็ต้องรับผิดชอบเลยนะทำน้ำซุปด้วย
ใส่เลยน้ำตาลนะครับ
ชอบหวานมากครับ
หมดถุงเลยเทตามเลย
แดกน้ำตาลอย่างเดียวเลย โอ้ย
พอนะครับ แล้วเราก็ตีไปเรื่อยๆครับ นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำคลิป ต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับผมรอกับการนึ่งนะครับ นะครับคนไปนะ คนนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาซึ้งกันนะครับผม เอามันนึ่งนะครับ
ทากับฟ้าก็ น้ำใส่นึ่ง
เตรียมกระทะก่อนนะครับผม
ที่ก่อนหน้านี้ทนายเดชาเนี่ยนะคะอดีตทนายความของแม่แตงโมที่ไปแจ้งความกับตำรวจกองบังคับการปราบปรามให้เอาผิดกับสสเต้แล้วก็ไปร้องเรียนให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทสอบจริยธรรมของสสเต้ด้วยว่าปฏิบัติตนถูกต้องตามระเบียบข้อบังคับและกฎหมายหรือไม่ ถึงคราวที่สสเต้เนี่ยจะดำเนินคดีกลับด้วยการมอบอำนาจให้นายเสรีชัยปัญญาค่ะเลขาธิการพรรคไทยศรีวิไลแล้วก็ทนายความเข้าแจ้งความกับตำรวจกองปราบนะคะดำเนินคดีกับทนายเดชาเหมือนกันที่ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนแล้วก็ไลฟ์สดกล่าวพาดพิงทำให้สสเต้และพรรคไทยศรีวิไลได้รับความเสียหายนะคะ
นะครับ เราก็เตรียมเลยนะครับผม
ล้างฟักทองบ้างหรือยัง
ยังครับ
เออ นั่นแหละมีสายก็แก๊บก็แก๊บ
สักครู่ เดี๋ยวนี้ก่อน
ล้างข้างนอกข้างในนอกอะมันจะมีดินน่ะ ทองอะ
ก็หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเนาะ แล้วก็อีกคดีหนึงก็คือข่มจิตใจข่มขู่สสเต้อันนี้ให้ทนายเดชาเขาไปดูเองเนาะเขาพูดเยอะมาก เขาเป็นนักกฎหมายเขาก็น่าจะรู้ว่าเขาพูดอะไร ไม่มีครับ ก็คือมีมาตรา326 328 309 392ที่ฟ้องณตอนนี้ครับที่แจ้งความณตอนนี้
ทีนี้นักข่าวก็ถามต่อว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้จะมีการยื่นเรื่องต่อสภาทนายความเพื่อที่จะถอดถอนชื่อทนายเดชาออกจากการเป็นทนายความหรือเปล่าทั้งคู่ก็ยืนยันนะคะว่าคงไม่อะแต่ว่าคงจะดำ เนินคดีเฉพาะคดีอาญาเท่านั้น เพราะถือว่าเป็นสิทธิที่สสเต้จะต้องปกป้องชื่อเสียงของตนเองค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ มีความคืบหน้านะคะ เรื่องของหนุ่มไรเดอร์ที่ถูกรุมทำร้าย คืออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาบอกแล้วนะเขาบอกว่าที่ทำไปเนี่ยต้องการเคลียร์ปัญหา แต่ว่าฝ่ายหนุ่มไรเดอร์เนี่ยจ้วงแทงเพื่อนตัวเองถึง 5 แผลเลยค่ะ เดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะเจษฎาโอ้โห วันนี้จะพาไปชมแหล่งปลูกผักหวานป่าที่จังหวัดสระบุรี โอ้โหเขาบอกว่าไอ้ผักหวานป่าเนี่ยมีหลายอย่างที่สามารถนำมาทำได้ด้วย
นี่นะครับ
เดี๋ยวกลับมาติดตามสักครู่เดียวนะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะ
แล้วใส่เลยนะครับ ใส่ไปฮะ เราก็จะเอานี้ปิดหัวไว้กันครับ เดี๋ยวหามุมใส่ก่อนนะฮะ ใส่ไม่ถูกเลยฮะ
หมดแล้วล่ะเมื่อกี้อะ
ไม่หมด
หมด
ขออนุญาต ไม่จิ้มฟันขัดหัวก่อน
จริงๆนะครับ ใช้อีโนไฮลดแน่นเฟ้อ
เราก็อาจจะเอาไม้จิ้มฟันนะครับขัดไว้นะฮะ เพื่อไม่ให้มันหลุดนะครับผม
เก็บของซองวางไว้ที่ไหนอะ
ในตู้ผงปรุงรสฟ้าไทยรสหมูให้รสอร่อยกลมกล่อมไม่เค็มโดดชูกลิ่นหอม
ฝากนี่นะครับ
เจอฟ้าไทยแล้ววันหลังก็ไม่ง้อแม่แล้วสินะ
นี้ไม่เกี่ยวนะฮะ
มีความเร็วระบายเหงื่อลดอุณหภูมิได้2 องศาไม่อับชื้นไม่พับผิวก็สบายมีโปโก ไม่พรีเมียมเอ็กซ์ตร้าได
เออเอา ชาบเลย
หล่นไปแล้วน้ำจิ้มเลย ไปทำอะไรงอกแงกงอกแงกนะ ไม่ถูกมัน
ไม่ได้ถูก
ไม่ถูกแล้วมันจะหล่นไหมล่ะ มันต้องไปถูกมัน
สวัสดีนะครับโทรศัพท์จิ้มน้ำจิ้มนะฮะ
งึกงักงึกงักจะเหลือแล้ว
ตอนจบพฤหัสบดีที่ 9 มิถุนายนนี้ เวลา 9:20 น.ทางช่อง 7 HD
มันตั้งอยู่เฉยๆมันไปถูกมันมันจะคว่ำได้ไงวะ
เขามีทุนให้ฟ้าจะขยายไปทางบ้านให้พี่ผมด้วยออกรถ
ต้องไปถูกมัน
ให้คุณโจมันช่วยไม่ได้นะคะคุณอย่าคุณปุ๋ยเลย
น้ำจิ้มกระจายเลย
อย่าง แค่มีเวลากับมอคโคนาทริโอเอสเปรสโซ่ ก็ได้สัมผัสความเข้ม ดื่มด่ำโมเมนต์เข้มๆแบบที่ชอบมอคโคนาทริโอเอสเปรสโซ่
โอ้ย
กลับมาลงสนามข่าวติดสีกันต่อนะคะ ตามกันต่อข่าวที่ต่อเนื่องจากเมื่อวานเลยค่ะหนึ่งในแก๊งที่รุมทำร้ายหนุ่มไรเดอร์เนี่ยเขาไปมอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะเขาก็อ้างบอกว่าฝ่ายไรเดอร์เนี่ย
นะครับเดี๋ยวเรากลับกล้องหลังให้ดูนะ
น้องสาวตัวเองท้องนะคะ แต่คุณผู้ชมคะอีกมุมหนึ่งก็บอกว่าฝ่ายไรเดอร์หนุ่มเนี่ยจ้วงแทงเพื่อนตัวเองถึง5แผลเลยค่ะนายอรรถพลอายุ32ปีหนึ่งในแก๊งที่รุมทำร้ายหนุ่มไรเดอร์ในซอยพหลโยธิน52เขตสายไหมเหตุเกิดเมื่อวันที่
ทำใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
เดินทางเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสน.บางเขนค่ะเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาและว่าสู้ในวันนี้นะคะนายอรรถพลเนี่ยก็เล่าบอกว่าคืนวันเกิดเหตุพวกของตนเองรวม5คนไปหาคู่กรณีเพื่อจะไปเคลียร์ปัญหาที่คู่กรณีเนี่ยทำน้องสาวตัวเองท้องโดยต้องการพาคู่กรณีไปพบแม่ของตัวเองที่บ้าน
ครึ่งชั่วโมงจะสุกหรือเปล่าเนี่ย
เอ๊ะเวลา
พูดคุยมีปาก
ผ่าไปมันทำไม
ก็ยอมรับว่าตัวเขาเนี่ย
ไอ้นี้ได้วะ
คู่กรณีไปหนึ่งครั้ง
เวลาใส่คืนแม่งใส่คืนไม่ได้
โดยคู่กรณีเนี่ย
มันก็
จ้วงแทง
ใส่ไม่ได้แกไม่ต้องไปใส่มันแล้วก็วางไว้งอกไปเลย
นึ่งไปเลย
เออแล้วก็นึ่งฟักทองมันสุกแค่นั้นแหละ เหลือเยอะเลยนะกะทิอะ
ครึ่งขวด
ไอ้ที่ในผสมแล้วอ่ะ
ยังไม่ได้เท
เหรอ
ทราบนะครับ ปิดไว้ก่อนนะครับผม
ให้มันเดือดก่อนได้แล้วก็ค่อยใส่กะทิเข้าไป มึงได้ชิมยังมาหวานหรือเปล่า เกลือใส่นิดหรือเปล่า
นี่มึงเอ้ยแสบไส้
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสน.บางเขนนะคะได้แจ้งข้อหานายอรรถพลฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บค่ะส่วนผู้ร่วมก่อเหตุอีก3คนก็อยู่ระหว่างขอให้จดแจ้งการ
นะครับ เราเตรียมแล้วนะ
การควบคุมตัว
สีนะครับเราก็จะเทนี้รอนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปนี้ลงก่อนนะครับคลิปหน้าก็จะมาดูว่าจะสุกหรือเปล่านะครับผม
จะสุกหรือว่าจะเป็นน้ำจ้องลง
เทลงเลยนะครับ
กูทำเป็นน้ำจ้องลงไม่แห้งเลย เอาเดี๋ยวมันหล่นอีกเด้อไข่
หมดพอดี ปิดฝาไม่ได้ อันนี้ผมก็ปิดฝาเรียบร้อยแล้วนะ เราก็มารอดูนะครับว่า
ครึ่งชั่วโมงน้ำใส่เยอะว่ะน่ะหนึ่งอ่ะ คอยดูน้ำมันจะแห้งเท่านั้นน่ะ
น้ำนี่มันมาจากไหนวะ
น้ำอะไร ใส่มากเกินนะเวลานานปิดฝามันล้นก็มั้ง
ตาพริก
เออใส่มากแล้วมันล้นแล้วมันก็มาดันซึ่งแล้วมันก็ไหลออกข้างอะดิ
ไม่ยากนะ
ใส่มากแล้วก็ต้องใส่ทีละน้อยแล้วคอยใส่บ่อยๆกระทะอะไม่ใช่ นี้ เป็นกระทะหรือทำแก๊สนู่นก็มันก็ใส่ได้เยอะได้
เราก็จะมาคอยดูนะครับว่า กินได้หรือเปล่านะฮะ